อืม
นี่
เฮ้ยนัตตี้
นี่แกใช่ไหมที่เป็นชู้กับแฟนฉันอะฮะอีหน้าด้าน
นี่มันอะไรกันเนี่ยฮะแล้วคนเป็นใคร
ฉันก็ท้องลูกของเทนอยู่นี่ไงแกคิดว่าฉันเป็นใครอะ
แอร์แอร์อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะนัตตี้ออกไปก่อน
เดี๋ยวนี้พวกเมียน้อยเนี่ย มันกล้าแสดงจุดยืนกันขนาดนี้เลยเหรอก็ได้ฉันจะทำให้แกรู้จักเองว่าฉันเป็นใคร
แอร์เองแอร์แอร์อุ๊
แกกล้าแย่งแฟนฉันใช่ไหมแกต้องโดนสักทีแล้วแหละ
เดี๋ยวก่อนนัตตี้
เมื่อกี้แกบอกว่าฉันแย่งแฟนแกเหรอ
เออ
หน้าด้าน
มาสิมาสิ
แอร์เดี๋ยว
ตกไปเลยนี่แกเห็นนี่ไหมพี่เทนเขาสัญญาว่าเขาจะรักฉันแค่คนเดียวเขาบอกว่าแกเนี่ยมัวแต่ยื้อเขาเองนั่นแหละ
เทน ที่ผ่านมาเนี่ยแอร์ทั้งดีแล้วก็รักเทนมากเลยนะ แล้วทำไมเทนทำกับแอร์แบบนี้อะ แอร์ถามคำนึงเหอะ เทนรู้จักความผิดชอบชั่วดีบ้างปะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนัตตี้ไม่ต้องตามไป
แอร์เมื่อกี้เธอเล่นได้ดีมากเลยอะหลังจากนี้ก็เป็นไปตามแผนของเราแล้วนะ
ขอบใจนะ เธอเองก็เล่นละครเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ฮัลโหล
แอร์ฉันเพิ่งรู้เรื่องอะไอ้สารเลวนั่นกล้านอกใจเธอได้ยังไง แต่ไม่ต้องเศร้านะ เดี๋ยวฉันไปหาเธอตอนนี้เลย
ฉันก็แกล้งทำเป็นเสียใจไปงั้นแหละ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ฉันรู้มาตั้งนานแล้วว่าเทนเขานอกใจฉัน ครั้งแรกที่รู้สึกว่าเขาผิดปกติเป็นเพราะความห่วงใยที่เขาไม่เคยมีเทน
หืม
ไอเจอร้านอาหารร้านหนึ่งมา น่ากินมากอ่ะ แล้วบรรยากาศก็ดีด้วย เอาไว้อาทิตย์หน้าเราไปกินกันไหม
ไม่เอาร้านนี้ไม่ค่อยอร่อยอ่ะอาหารไม่ค่อยสดเลย
แล้วเทนรู้ได้ไง เคยไปมาแล้วหรอ
อ๋อพอดีว่าเทนเห็นว่าเป็นวันครบรอบของเราไงเทนก็เลยอยากหาร้านดีๆไว้ให้ก็เลยหาข้อมูลมาให้เนี่ย อืม
และต่อมาก็เป็นเรื่องเสื้อผ้า เทน
หืม
เดี๋ยวนี้เทนเปลี่ยนไปเยอะเลยเนาะ เมื่อก่อนเวลาเทนจะไปต่างจังหวัดเนี่ย แอร์ไม่เห็นว่าเทนจะเก็บผ้าแล้วก็ซักผ้าไว้เรียบร้อยแบบนี้เลย กลับมาก็จะต้องให้แอร์ซักให้ตลอดอะ
ก็เทนไม่อยากให้แอร์เหนื่อยไง
กลิ่นนี้มัน จนกระทั่งวันหนึ่งคุณคือ
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้แกฟังนะ ฉันกับพี่เทนเนี่ยเราวางแผนจะแต่งงานกันไว้หมดละฉันจะมาเตือนให้แกรู้ขอบเขตสักหน่อยว่าอย่าส่งข้อความหาพี่เทนตอนกลางคืนอีกเข้าใจปะ
ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง เทนเขาบอกคุณว่าเขาโสดใช่ไหม
นี่ เธอหมายความว่าไงอะ
ก็ฉันกับเทนเนี่ย เราสองคนแต่งงานกันมาห้าปีละ เธอน่าจะเป็นเมียน้อยของเขา
นี่ ฉันต้องขอโทษเธอจริงๆด้วยนะฉันไม่เคยคิดจะทำร้ายครอบครัวใครเลยจริงๆนะไอเทนมันหลอกฉันน่ะไอสารเลวนั่น กล้าได้ยังไงมาหลอกฉันเนี่ย
เธอไม่ได้ทำร้ายฉันเลยนะ แต่เทนต่างหากที่ทำร้ายพวกเรา แล้วเธออยากจะเอาคืนมันไหมล่ะ
แอร์เทนผิดไปแล้วนะก็อีผู้หญิงคนนั้นมันตามตื้อเทนไม่เลิกอ่ะ แต่ว่าในใจของเทนอ่ะมีแค่แอร์คนเดียวนะ นี่แอร์เทนก็คือผู้ชายธรรมดาที่สามารถทำผิดได้เหมือนผู้ชายทั่วไปแอร์ ยกโทษเทนสักครั้งเถอะนะ
แล้วลูกในท้องของเขาอะ
งั้นเทนให้มันไปเอาเด็กออกตอนนี้เลยก็ได้แต่ว่าแอร์ต้องช่วยเทนให้มันออกมาจากชีวิตนะ เราสองคนเนี่ยจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไง นะ
ถ้างั้น เทนโอนเงินมาให้แอร์ล้านหนึ่ง
เดี๋ยวนะแอร์แอร์จะเอาเงินไปทำอะไรล้านหนึ่ง
ก็ค่าปิดปากเขาไงเทน เทนลองคิดดูนะ ว่าถ้าเขาไปหาเรื่องเทนถึงที่บริษัทขึ้นมา มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เอาได้นะ
โอเค
เซ็นซะ
เสร็จหรือยังอะ
นี่ แกสองคนลงหัวกันแกล้งฉันใช่ปะ แล้วไอ้เรื่องที่เกิดในวันนี้เนี่ยก็ตั้งใจทำขึ้นมาด้วยใช่ปะ
บางทีเมียหลวงกับเมียน้อย ก็ไม่ได้เป็นศัตรูด้วยกันเสมอไปหรอกนะเทน
แล้วบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเป็นเพื่อนที่ร่วมต่อสู้ด้วยกันก็ได้นะ นี่ พฤติกรรมเลวทรามของแกเนี่ยฉันส่งอีเมลไปให้บริษัทแกดูหมดละ
แอร์ แอร์ตั้งใจแกล้งเทนเหรอ ได้ เทนไม่เซ็น
จะไม่เซ็นก็ได้ ถ้างั้นเราก็ไปเจอกันที่ศาล แล้วแอร์ก็มั่นใจมากด้วยนะ ว่าแอร์จะต้องชนะคดีนี้แน่ แล้วมาถึงวันนั้นเนี่ยแอร์ว่าเทนน่าจะเสียเงินมากกว่านี้ด้วยซ้ำเอาไง คนที่ทำลายชีวิตคุณอาจจะไม่ใช่คนอื่นแต่เป็นคนที่ใกล้ชิดที่สุด เมื่อคุณเผชิญกับการนอกใจ ฉันหวังว่าคุณจะกล้าหาญพอ